ข้าวใหม่ปลามันใครเอ่ยใครเอ่ย
พื้นเนี่ย600,000
ลุงเนี่ยเป็นคนบุกเบิกในการกินหนามพุงดอ อันนี้คือเมนูยำหนามพุงดอครับ น้ำจิ้มจัดจ้านหนามพุงดอผัดไข่
ไปจันทร์ก็มีใบชะ
ดูมุมสวยงามกันนะครับเหมือนปลาอ้าปากอยู่ในน้ำบริเวณนี้นะฮะ
นี่ อาปาก เราเห็นเราชอบเราก็เอา
เป็นวิวพระอาทิตย์ตกนะครับ สวยมากเลย วันนี้นะครับสตังพามาอยู่ที่ร้านข้าวใหม่ปลามัน เดี๋ยวเราไปดูในร้านกัน
ไม่รู้ว่าลุงปัญญาจะจำสตังค์ได้ไหมนะครับแต่เดี๋ยวเราดูกันหน้าร้านก่อนคนเยอะมากเลยครับ บรรยากาศในร้านคนเยอะเลย
จะขออนุญาตเดินไปหลังร้าน สวัสดีครับใครเอ่ยใครเอ่ย ใครเอ่
เอา
ยสวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ
ลุงปัญญาโตกทองนะครับเป็นเคสในภัตตาคารบ้านทุ่งตอนหนาม
ใช่ฮะ พุง
พุง
ดอก
<laughs> กี่ปีแล้วไม่ได้เจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จะถามใช่ว่าจำได้ป่ะ
นี่ร้านใหญ่ตรงใหญ่โต สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อาร์ตจำได้ป่ะใคร
นี่เจ้าของร้านนะครับน้องอาร์ตนะครับผม
ใช่ใช่
เป็นไงเจ้าของเสีย
หายไปหลายปี
<laughs> 3 ปีได้ ลุงงบประมาณก่อสร้างเท่าไหร่เนี่ย
พื้นเนี่ย600,000
อ๋อ
จากพื้นขึ้นไปก็700,000
แล้วอยู่กี่ปี
เรากะไว้ว่าอย่างน้อยต้องถึง30 ปี
จากเนี่ยนะ
คืออย่างนี้โบราณเนี่ยเขาแช่น้ำเขามาสร้างบ้านแล้วนี่ก็ไปแช่บอแหลก
อ๋อ
แต่ที่เรานั่งเนี่ยแช่น้ำแล้วจากเราก็ใช้จากปีเราซ้อน2ตับเนี่ยไอเนี่ยไม้สมัยดำ
อ๋อ ไม้แสมดำ
ผมอยากจะชูรายการของเราเนี่ยว่า
อ่า
เฮ้ยอาหารไม่ต้องปลูกได้ไหม ของผมเนี่ยขายอาหารของเทวดาเทวดาเพาะปลูกแล้วก็เทวดาเพาะเลี้ยงปลาธรรมชาติเนี่ย
ปลากระพงปลาทูกุ้งปู
เทวดาเพาะเลี้ยงหมด
ครับ
แล้วอย่างหนามพุงดอใช่
ชะครามผักที่มันขึ้นเองที่สตังค์ไปทำอ่ะ
อันนั้นเทวดาเพาะปลูก
Okay.
ได้ ยำยอดหนามพุงดอนี่
เป็นผักที่มีร้านเดียวในประเทศไทย
ร้านเดียวสิร้านเดียวสิเป็นพืชที่อยู่ในธรรมชาติถ้าเกิดว่าอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมพิมพ์ภัตตาคารบ้านทุ่งแล้วก็วักหนามพุงดอนะครับ
บ้านทุ่งหนามพุงดอ จะเจอสองคนนี้
จะเจอสองคนนี้แต่อาจจะผอมกว่านี้นะ <laughs>
ของเราจะมีแกงรันจวนเคยทานไหม แกงรันจวนเนี่ยเป็นแกงสมัยคุณหญิงเนื่องนินรัตน์สมัยร.5กินแล้วรันจวนชนหลงไหลว่าแกงอะไรเอ่ยต้มยำก็ไม่ใช่แกงเลียงก็ไม่เจอต้มส้มก็ไม่ใช่
โอ้โหโอ้โหแค่ฟังลุงปัญญาพูดมันก็รันจวนยวนใจแล้ว
แกงรันจวน และที่สำคัญกำไรของร้าน 2% ไปเข้ากองทุนสวัสดิการดูแลชาวบ้านเกิดแก่เจ็บตาย
โอ้ยสาธ
ในตำบลนี้
ุ
แล้วก็ช่วยซื้อสินค้าจากชาวบ้านด้วย
สุดยอด
หลามพุงดอมีราคาเลยเราซื้อโล200
เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวลุง มันเป็นไปได้ยังไงในเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยยังใครกินไม่เป็นเลยในประเทศนี้ลุงเนี่ยเป็นคนบุกเบิกในการกินหนามพุงดอเมื่อก่อนเนี่ยมันกิโลเท่าไหร่
อ่า อ่า ใช่ ไม่มีใครซื้อ
ทุกวันนี้กิโลละ200 ตาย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 สุดยอดอันนี้คือปลาหมอเทศลุงปนมมือ
อ่า ปลาหมอเทศ <laughs> นี่
เทศ <laughs> มาอีกเมนูแล้วนี่คืออะไร
อันนี้แกงอ่อมชะคราม
แกงอ่อมชะครามกันเชียงป
แกงปู
ู อีกเมนูต่อไป
อันนี้แกงรันจวนชวนหลงไหล
แกงรันจวนชวนหลงไหล ขอถ้วยชิมเลยดีกว่า <laughs> อันนี้คือปลากระพง
ปลากระพง ปลากระพงขาวแกงรันจวน
นะครับ
มันจะชวนถูกใจคนใต้ไหมแซ่บ
จริงแหละจะบอกว่าต้มส้มก็ไม่เชิง
ๆก็ไม่ใช่ต้มยำ
ก็ไม่ใช่
แกงเลียง
ก็ไม่เชิงแต่มันผสมประสานได้หลากหลายอยู่ในนี้เนาะ
เออ
มันจะออกรสชาติแบบเปรี้ยวหอมกลิ่นกะปิ
อืม
อร่อยแล้วก็ปลาก็สดด้วย
สำคัญปลาสดเนี่ยของสดๆมันจะได้พลังชีวิต
คือผมจะบอกว่าปลากระพงมันมาก
อ่า
มันจริงๆ
อ่า
เป็นปลากระพงจากไหนยังไง
ปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติ
ปลาที่หากินตามธรรมชาติเป็นปลาใหญ่กินปลาเล็กอ่ะ
อร่อย
เห็นไหมฮะ
อร่อยจริง
อ่า อ่ะลองแกงไอ้แกงอ่อมดิ
แกงหมอ
ลองแกงอ่อมหน่อยดิ
อ้าวอันนี้นะครับ นี่
ดูว่าเหมือนใบเหลียงบ้านเราหรือเปล่าข้างใน เป็นไง
มันกะทิมันกะทิ
อืม
เนาะ แล้วก็
ใช่
มันจะมี
ข้ามันจะอม
กลิ่นยาพาม เค็มหน่อยๆแต่ว่าเนื้อปูอร่อยมาก
เออใช่มัน
ขอดูข้าวหน่อยครับข้าวไรเบอรี่ขอจานเลยดีกว่าผมจะลองนี่อ้าว อันนี้เป็น signature ของที่ร้านก็คือปลาหมอเทศแดดเดียวนะครับกินกับน้ำพริกกะปิแล้วก็กินกับข้าวไรเบอรี่
อ่า
ครับ
ข้าวแล้วนิ่มไม่แข็งเป็นข้าวกล้อง
ส่วนอันนี้คือ ชะครามลวกราดหัวกะทิกินกับน้ำพริกกะปิ
อะไร
Okay. อันนี้คือเมนูยำหนามพุงดอครับ
เดี๋ยวย่าผัดไข่มาให้ทาน
น้ำจิ้มจัดจ้าน
ใบจันก็มีใบชะมวง
อร่อยมากอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับวิวสวยมาก อันนี้นะครับเป็นวิวพระอาทิตย์ตกโอ้โหวิวสวยมากเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูมุมสวยงามกันนะครับ
นี่มุมนี้
โอ
ก็ดี้
ไฟขึ้นสวยแล้ว ลุงบอกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยมันถ้าเราเห็นสะท้อนน้ำมันจะเป็นปลาอ้าปาก
ใช่
ออกแบบและก่อสร้างกี่เดือนครับเนี่ย
อ๋อประมาณ3 เดือนก็เสร็จ
โอ้นี่บรรยากาศร้านอีกด้านหนึ่งนะครับสวยงามจริงๆนะครับออกแบบนี่แนวความคิดจากอะไรอ่ะ
ก็แนวความคิดคือใช้ความรู้เก่าของเราความรู้ใหม่ของลูกให้เขาออกแบบมาเราเห็นเราชอบเราก็เอา
อ๋อ
จริงๆก็ออกให้หลายแบบ
บรรยากาศที่สตังเดินดูอยู่ตอนนี้นี่แบบมันสวยมากจริง
ครับ ครับผม
คือพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับแล้วก็มุมด้านโน้นถ้าเกิดว่าด้านหลังเราโน้นจะเป็นพระอาทิตย์ตกมองมาจากร้านก็สวย พอตกกลางคืนเนี่ยบรรยากาศในร้านเนี่ยมัน lighting แสงเนี่ยมันจะสวยเนาะ
ครับผม
กับข้าวชนิดใหม่ที่มาถึงแล้วก็คืออะไรเอ่ยครับลุง
ยอดหนามพุงดอผัดไข่
หนามพุงดอผัดไข่
อืม ว่ามันเหมือนผักหวานไหม
ครับ ไข่นุ่มมากเอกลักษณ์ของหนามพุงดอก็คือว่าลวกเท่าไหร่ก็ไม่เละ
ไม่เละไม่เละเทะ
ไม่เละนะครับและยิ่งลวกก็ยิ่งมัน
อ่า
นะครับ
แต่ข้อสำคัญเวลาลวกเนี่ยต้องน็อกน้ำเย็นมันสีมันจะไม่สวยไม่กรอบไม่น่าทาน
อันนี้อร่อยครับ แล้วนี้คืออะไร
อันนี้หอยหลอดแดดเดียวมาเมืองแม่กลองเมืองหอยหลอด
หอยหลอดแดดเดียว
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อย
ฮะ
แก้มเบียร์ชั้นหนึ่งเลยแล้วจะทำให้อ้ว้นแล้วจะทำให้อ้วนนิดนึง
โอ ยโอ้ย จริงๆด้วยอ่ะ อันนี้คือน้ำพริกไข่ปู
อ่า
นะครับเดี๋ยวเราจะลองชิมดู
บ๊ายบาย
มันพะยะค่ะ เป็น signature อีกหนึ่งอย่างถ้าเกิดว่ามาที่นี่แล้วจะสามารถรับประทานรู้จักลอยแก้วได้แบบนี้
ด้วย
ที่ร้านเนี่ยไม่มีไก่เนื้อ
ไม่มีหมูเป็ดไก่ไม่มีเพราะมาหากินที่อื่นได้
อ๋อ ถ้ามาที่นี่มีปลาเป็นหลัก
กินปลาเป็นหลักกินผักเป็นยากินกล้วยน้ำว้าหรือผลไม้เป็นยาบำรุง
วันนี้ขอบคุณมากครับลุง
ครับครับ